สวัสดีค่ะธันวา <laughs> ธันวานั่งอยู่ในรถเข็นนะคะ วันนี้งานมันออกจะใหญ่ใช่ไหมเราอาจจะอุ้มไม่ไหวเออไปเดี๋ยวเราจะเข็นรถเข็นเข้าไปนะคะ
ใช่อุ้มไม่ไหว อุ้มไม่ไหวแน่
นี่นะคะ ตอนนี้เกลลี่กับพ่อแบงค์เดินไปข้างหน้าแล้ว พี่ใหม่ก็เรียกน้องธันวา
ๆวันนี้แม่เกดเป็นแม่ลูกสาม
<laughs> ไป พี่ธันวาใส่หมวกน่ารักจังเลย นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้างานกันแล้วนะคะ ทุกคน โอ้โห ของขายคือเยอะมาก
เข้างานมาไม่มีของกินเลย
เออเข้างานมาก็แบบว่ามีของกินเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นไก่ย่างข้าวเหนียว
อยากรู้มันเป็นอย่างนี้
อุ้ยมีลูกชิ้นที่ชอบด้วยพี่ใหม่ ตอนออกก็ต้องมาต้องมา
เดี๋ยวเราออกมาซื้อ <laughs> ใช่
อุ้ยได้ฟูฟู อันนี้ร้านขนมจีน
นี่ไงพี่โก
นี่ร้านพี่เอ็ม
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่โซนอะไรที่พี่เกลลี่
โซรอง
อุ้ย รองเท้าหัวโตที่เราอยากได้ ไปดูไปดูไปดูไหมไปดูไหมแต่รู้สึกว่ามันจะใหญ่นะพี่เกล เนี่ยโอ้ยสวยอ่ะ นี่นะคะเกลลี่ได้แล้วคู่นี้ไซส์สามสิบหกนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใส่ได้หรือเปล่า อ่ะพี่เกลลี่ลองดิ เกลลี่ตามหามานานแล้วใช่ไหม
ใส่ได้
ไหนดูโอ้ยใส่ได้ ใหญ่ไหมลูกไหนลองเอามาสุดๆดิ โอ้มันก็หลวมอยู่นะเนี่ยใส่ได้ไหม
นี่มันก็ใส่ได้
ใส่ได้ใช่ไหมโอเคอ่ะ ตาของคุณแม่นะคะ แม่ก็จะเลือกอีกคู่หนึ่งนะคะ เอาสีอะไรดีน่ารักมากเลยสีชมพูไหม สีฟ้า นี่เกลลี่ได้แล้วนะคะตอนนี้กำลังเลือกของตกแต่งรองเท้าถ้าเราตกแต่งมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะสวยมาก นี่เราได้แล้วนะคะทุกคนอันไหนของคุณแม่คะ
นี่
คู่นี้เอ่อแล้วก็คู่น้อยของน้องธันวานะคะของเกลลี่นี่สีขาวสวยมากเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูงานข้างในต่อว่ามีอะไรอีกนะคะ ไปเลย ของธันวาก็ได้นะ
ภาษาอังกฤษวันละคำเสนอคำว่า heart
ไป ดีใจไหมเกลลี่ได้แล้ว
ดีใจ
ดีใจ
เกลลี่ตามหานานมากนะทุกคน
เออตามหานานมาก ความจริงเราสั่งในในนั้นได้นะใน Shopee อะแต่ว่าน้องไม่รู้ว่าใส่ไซส์อะไรไง
ใช่เพราะนี้มันสั่งมาแล้วมันไม่ตรงปกทุกคน
อันนี้เป็นชุดเด็กๆนะคะร้านชุดเด็กเนาะ น่ารักมากเลย นี่เกลลี่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ตอนนี้คุณพ่อนะคะพ่อแบงค์พาน้องธันวาไปไหนไม่รู้อ่ะ
หายไปแล้ว
แล้วต้องไปตาม <laughs> ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะคะทุกคน
ลืมชื่อแม่
คนทยอยมาแล้วนะ เอาพ่อแบงค์เอาน้องธันวาไปไหนเนี่ย
ไปหาของกินกัน
ต่อไปนะคะ ตอนนี้เราได้เสื้อที่ใหม่แล้วได้รองเท้าเกลลี่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะเกลลี่
ไปซื้อหา
ไปหาซื้อหา
ไปหาซื้อ
<laughs> ไปหาอะไรกิน
ฮะ
ไปนี่ทุกคนโซนนี้จะเป็นโซนของกินนะคะ ไป
เฮ้ยอันนี้ของเล่น
อุ้ยน้องไงพ่อแบงค์อ่ะ
ไหน
<laughs> ไปหาน้องเลยไปหาน้อง น้องได้อะไรน้องก็ซื้ออะไรมากินหรือยังเนี่ย
ปลาทีละชุดนะชุดละสามดอกปลาทีละสาม
ยังไม่ได้ซื้อเลย
ยังเรายังไม่ได้เข้าโซนของกินเลยนะทุกคน
ใช่ใช่ใช่ ยังไม่ได้หาใช่ไหม
ใช่
ใช่ อุ้ยเขามีอันนั้นด้วยพี่เกลลี่ปลาหมึกอ่ะปลาหมึกปลาหมึก
จอสนิ
เห็นปลาป่นแล้วใจเต้น
ไปหาอะไรกินไหม
นู่นอยู่ตรงนู้นนะคะ เป็นปลาหมึก
ไปเราไปหาอะไรกินกันนี่เรา
เครื่องเล่นเครื่องเล่น เกลลี่จะปลาโป้งทุกคน
ปลาโป้งกัน
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พี่เกลจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ เลยลูก อยู่ข้างในเลยอยู่ข้างในเลย หนึ่ง โอ้ย <laughs> เอาตังค์เอาตังค์จ่ายตังค์
เอาอีกชุดไหมพี่
ไป ไป นี่นะคะพี่ใหม่มัดรองเท้าให้น้องน้องก็ถือของหนักมาก ป่าทุกคนตอนนี้เราอยู่ในโซนของกินนะคะมีลูกชิ้นของทอดมากมายเลย แต่ว่าเรายังไม่ได้อะไรสักอย่างนะน้องเกลลี่กินน้ำไหมพี่เกล
น้ำอะไรดีนะ
น้ำชาอะไรไหมน่ะ มุกตักเองด้วยนะพี่ใหม่กินไหม กินไหม
โอนนะไปอ้วนก็กินไปเถอะ
อ่ะไป เอาชาเย็นให้แม่แก้วหนึ่ง
โซโซ่เอาโซโซ่ค่ะ นี่โซโซ่
ไม่ใส่มุกใช่ไหม
ไม่ใส่
พี่ใหม่สั่งเลย
เอาโกโก้ไม่ใส่มุกค่ะ
ชาเย็นไม่ใส่ด้วย
แล้วก็ชาเย็นไม่ใส่มุก
พี่แม่เอาอะไร
พี่ใหม่กินไหมไม่กิน พี่ใหม่ตัวอ้วนนะคะพี่ใหม่ไม่กิน
อยากกินไก่นะจะไปกินไก่เอาหลอดนิวดิไม่มีมุก
น้ำแบบนี้
ไม่เอาหลอดนี้แหละสะใจดี
ตังทอนตังทอน
สะใจละหนึ่ง
ไปได้แล้วสองแก้วพี่ใหม่ไม่กินเฮ้ยนี่สายไหมอะไรก็ไม่รู้อยากกินหมดเลย
ไม่อยากไปหาสายไหม
<laughs> เอากินสายไหมพี่ใหม่
ไปเถอะไปเถอะไปไปเถอะไป
เอาชุดเล็กพี่ใหม่ชุดเล็กเอาชุดนึง
เอาไหน ก่อนได้
เอาเป็นของไหม
เอากล่องหรือว่าเอาถุง
มันเป็นกล่องก็ได้
อันนี้กล่องห้าสิบค่ะ
ห้าสิบค่ะ สายไหมนะทุกคนมีแบบกล่องกับแบบถุงนะคะ นี่น่าทานมาก ไป
เต็มมือแล้วนะพี่เกลขอบคุณค่ะ
เต็มมือเต็มมือ ไป
ไป
ไปกินไหม
เราไปหาพ่อก่อนนะคะเพราะว่าจะไปขอตังค์พ่อนะคะเรามานี่หมดแล้วเป็นหนึ่งพันบาทนะทุกคน นี่นะคะพ่อแบงค์มาซื้อขนมหม้อแกงนะคะทุกคนน่าทานมากมีฝอยทองด้วย ไป
ขอตังค์หน่อยพ่อขอตังค์หน่อย
นี่อยู่นี่
ดูให้โอ้โหให้ร้อยหนึ่งไปเถอะ
อ่ะตอนนี้เราได้ตังค์แล้วนะคะพ่อให้เยอะมากเลยหนึ่งร้อยบาท
เขินเลยอ่ะ
เอาจนเขินอ่ะ
เออให้จนเขินอ่ะ
อันนี้นะคะไม้เอาเอาสามชุดก็ได้ที่ใหม่ ไม้ละสิบบาทนะคะพวงละสามสิบ เอาสามพวงเนาะ สามพวง ธันวาจะจ่ายตังค์เองนะคะ
เท่าไหร่คะ ห้าสิบจ้า
จ่ายตังค์เลย ธันวาฝนตกแล้วครับฝนลงเม็ดแล้วไปเร็ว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  ไปเร็ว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 
ขอให้น้องแล้ว
ใส่หมวกให้น้องใส่หมวกให้น้อง
อึ๊บ
เออไป
ใส่ไป ไปเร็วเร็วไปเร็ว
ไปแล้วนะคะพี่ใหม่วิ่งไปแล้วนะ <laughs> เอาเปิดหลังรถหน่อย
ไปไหนจ้า
<laughs> นี่นะคะธันวาขึ้นรถแล้วใช่ไหมลูกเออขึ้นรถแล้วครับ ปิดเลย พี่ใหม่กำลังพับรถน้องนะคะเอาใส่
อุ้ยเหมือนตะเกียบเลยอ่ะ
<laughs> เอาใส่หลังรถนี่ทุกคนคือเยอะมากนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวรองเท้ากันสวยมาก
โอเคไปแบบมาพูดไปครับ
<laughs> ไปขึ้นรถกลับบ้านกันค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ
เราไปฝากอ้วนไหม
เราก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังจะขนของลงทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ โอ้โหอย่างแรกเลยนี่รถของเล่นอันนี้อะไรคะ
นี่ รองเท้ากบตัว
รองเท้าธันวา
อันนี้ก็คือมะแกง
หม้อแกงนะคะของพ่อแบงกับคุณยาย
รองเท้านะคะ
นี่
อุ้ยเดี๋ยวเราไปรีวิวรองเท้ากันนะพี่เกลอันนี้คืออะไรคะ
แล้วเราก็ซื้อก๋วยจั๊บมาให้คุณยายด้วย
อ๋อก๋วยจั๊บ
แม่
ก๋วยจั๊บเยอะมากทุกคน
ไก่อันนี้แอบกินไปแล้วสองชิ้น
อ๋ออันนี้ไก่แซ่บใช่ไหมคะ
อันนี้คือ gift shop ใช่ไหม
โอ้ร้อนร้อนเอา
สายไหม
เอารถให้น้องหน่อยรถรถ
นี่ gift shop
อ๋อ gift shop ใช่ไหมคะ ไปเดี๋ยวเราขนเข้าบ้านกันดีกว่า
นี่น้องเราซื้อรถใหญ่มาด้วยนะคะ
อุ้ย อันนี้ของพี่เกียวใช่ไหมเนี่ยไป่แอบแม่ซื้อกับคุณพ่อมานะคะ
ใช
วันนี้แม่เปย์แม่เกดเปย์นะคะนี่
เออวันนี้พ่อเป็นน่าจะพ่อนะ
เพราะว่าเราเดินทุกคนเราเดินไปขอตังค์พ่อแม่พ่อแม่ให้ร้อยบาทนะคะ
แม่ก็ซื้อ พันแรกหมดไปแล้วไง
อันนี้บ้าง
อ่ะเอาอันนี้บ้างเอาอันนี้บ้างโอเค
แต่ เราไปเลยแป๊บเดียวแล้วเราก็ได้ของกินเลย
เอ้ย อ่ะลูกอ่ะพี่บารถอะไรครับ
ไป
รถก่อนค่ะ
รถทหารอันนี้ด้วยลูกอันนี้ด้วย
แล้วจริงนะ
ครับ
ทำ
โอ้โหหมุนได้เหรอครับอ่ะอันนี้ด้วยอันนี้รถรถอะไรครับ
เดี๋ยวร่วมหลวม
รถถัง
รถถัง
เออ
ที่เอาไว้หมุนได้นะ
นี่ อันนี้จะเป็น ลูกชิ้นทอดนะคะ
แล้วจริงนะในว่าหมุนได้
ครับแล้วก็เอานั้นด้วย
นี่ ไก่
ไก่ย่าง
นี่ในมันหมุนได้
อุปกรณ์ทำงานนะคะทุกคนไป
บึ้มบึ้มบ้านบ้านเป็นบึ้ม
อ๋อนี่มันหมุนได้เหรอเก่งจังเลยไปแล้วเข้าบ้านกันครับไป
อืม
พับๆก่อนพับๆ
ครับครับ <laughs>